ในหลักการบริหารความเสี่ยงในการเทรดอันดับแรกนะครับ ต้องเข้าใจเรื่อง RR ก่อนนะครับ RR ย่อมาจาก Risk to Reward ครับ ก็คืออัตราความเสี่ยงต่อผลตอบแทนนั่นเองครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่น RR 1 ต่อ 2 ก็หมายถึงว่าเราเสี่ยง 1 ส่วนเพื่อหวังกำไร 2 ส่วนครับ เช่นเรา SL 100 บาท เราก็หวังจะที่ทำกำไรตรง 200 บาทประมาณนั้น อันนี้จะเป็นตัวอย่างกราฟนะครับ จากรูปจะเห็นว่า buy ตรง entry ครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ต่อ take profit 1 ต่อ 2 ส่วนนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราโดน stop loss เนี่ย เราจะเสียสมมุติว่า 100 บาท เราในส่วนของกำไรเราก็จะได้ 200 ครับ มันก็คือ RR 1 ต่อ 2 นั่นเองครับ ซึ่ง RR จะสัมพันธ์กับ win rate หรืออัตราชนะนะครับ ยิ่ง RR ต่ำเนี่ย เราก็ต้องการ win rate ที่สูงครับ ถึงจะมีกำไรได้ เช่น RR ที่ 1 ต่อ 0.5 ต้องการอัตราชนะ 70%ขึ้นไปครับ ถึงจะได้กำไร แต่ RR 1 ต่อ 3 เนี่ย ต้องการแค่ 30%ก็มีกำไรแล้วครับ นี่จะเป็นกราฟของจุดคุ้มทุนนะครับ ที่ RR 1 ต่อ 1 ถึง 1 ต่อ 4 ครับ โดยแกนแนวตั้งอาจจะเป็น win rate ครับ ส่วนแกนแนวนอนจะเป็น RR อย่างถ้าเราเก็บ RR 1 ต่อ 1 เสมอ แปลว่าเราต้องเทรดให้ชนะเกินครึ่งครับ หรือ 50%ถึงจะมีกำไร ดูจากกราฟเส้นสีส้มครับ ยิ่ง RR สูง win rate ที่ต้องการก็จะต่ำถึงจะคุ้มทุนนะครับ ทั้ง RR สูงและ RR ต่ำก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ไม่มีวิธีไหนดีหรือไม่ดีครับ แต่เราควรจะเลือกวิธีที่เหมาะกับการเทรดและจิตใจของเราครับ ยิ่งระบบที่มี RR สูงจะมี Recovery Factor ที่สูงครับ Recovery Factor ก็คือตัวที่จะบอกว่าระบบเราอาจจะกลับมาคืนทุนได้เร็วแค่ไหนครับ หลังจากขาดทุนต่อเนื่องสำหรับคนทั่วไปถ้าใช้ RR ต่ำเกิน ถ้าเทรดพลาดเองนะครับ จะใช้เวลาในการทำกลับคืนมาค่อนข้างยากครับ ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ RR 1 ต่อ 0.5 เนี่ย ถ้าเราพลาดไป 3 ไม้อะเราจะได้เท่าทุนที่เราต้องเทรดชนะ 6 ไม้นะครับ แต่สำหรับการเริ่มต้นน่ะผมแนะนำว่าควรใช้ RR 1 ต่อ 1 หรือ 1 ต่อ 1.5 หรือว่าสูงถึง 1.2 ก็พอได้ครับ เพื่อที่เราจะทำให้มีช่องว่างครับ เวลาเราเทรด เพราะมันมี recovery factor ที่เหมาะสมและเทรดไม่บ่อยเกินไปครับ ในตารางนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างที่การเทรดด้วย RR 1 ต่อ 3 นะครับ ก็คือเราขาดทุน 100 บาท ได้กำไร 300 บาทครับ จะเห็นว่าขาดทุน 5 ไม้ แต่กำไรแค่ 2 ไม้ก็ยังจะกำไรนะครับ โดย win rate กับ RR เนี่ยมันจะแปรผกผันกันครับ เช่น win rate สูงเนี่ย RR ก็มักจะต่ำในระบบเทรดนะครับ แต่ถ้าระบบ win rate สูง RR สูงก็เป็นไปได้ครับ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ใน time frame ที่ใหญ่ครับ ซึ่งกินระยะเวลาในการเทรดนานครับ ประมาณว่า time frame day ประมาณนั้นครับ ก่อนจะเลือกว่าเราจะเก็บ RR ที่เท่าไหร่นะครับ เราต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อน ว่าเราจะรับการขาดทุนติดต่อกันได้แค่ไหน เราชอบเทรดบ่อยหรือเก็บกำไรยาวๆมากกว่ากัน และที่สำคัญที่สุดนะครับ เราทำตามระบบที่เราคิดไว้ได้หรือเปล่า เช่นเราจะเก็บยาวเนี่ย เราอดทนรอได้ไหม อีกปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณาก็คือ drawdown ครับ ซึ่งไอ้ drawdown เนี่ยคือการที่พอร์ตเราอะขาดทุนสะสมต่อเนื่องมาจากจุดสูงสุดครับ เช่นมีทุน10,000 บาท เทรดไปเทรดมาขาดทุนเหลือ 8,000 อันนี้เราก็จะถือว่ามีดอดาวที่ 2,000 บาทหรือ 20%นะครับ โดยตามหลักการความน่าจะเป็นเนี่ยไอ้ win rate 35% อ่ะเราเจอแน่ๆครับขาดทุน 6-7 ไม้ติดทุกร้อยไม้ครับ คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ จะเกิดขึ้นบ่อย ส่วนไอ้ win rate 80%เนี่ยก็ยังเจอขาดทุน 2-3 ไม้ติดนะครับ ในทุกร้อยไม้ แต่ด้วย win rate 35%เนี่ยที่มันมี RR สูงอ่ะมันจะมี recovery factor สูงครับ ก็จะกลับมาคืนทุนไวกว่า แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำนะครับแบบกลางๆครับ ก็คือใช้ RR 1 ต่อ 2 win rate มันจะอยู่ที่ประมาณ 40-50% นะครับ โดยเฉลี่ย ในการเลือกระบบเทรดว่าจะเก็บตามสัดส่วน RR ที่เท่าไหร่นะครับ อย่าเลือกจากผลลัพธ์แค่ระยะสั้นนะครับ ระบบที่ดีควรมีข้อมูลจริงรองรับในระยะยาวครับ และควรมีจำกัดขาดทุนกรณีขาดทุนติดต่อกันแบบผิดปกติครับ เช่นใน win rate 25%เนี่ย เจอขาดทุนติดต่อกัน 19-20 เทรดเนี่ย ปกติมากครับ แต่ถ้าเกินนั้นนะต้องระวัง ส่วนใน win rate ไอ้50%ครับ ขาดทุน 5-6 ครั้งก็ยังถือว่าปกติครับ แต่ถ้าขาดทุนเกินอย่างนี้ก็ต้องมาทบทวนแล้วว่าเป็นที่ระบบหรือเป็นที่ตัวเราเอง จาก EP ก่อนหน้านะครับ การเทรดแบบ Quick Snap จะมี win rate แกว่งอยู่ที่ประมาณ 35-55% ครับ โดยที่ win rate เกิน 34% ขึ้นมาก็ทำกำไรได้แล้วครับ เพราะเราเก็บ RR 1 ต่อ 2 นะครับ และการเจอขาดทุน 3-6 ครั้งติดต่อกันในบางช่วงถือว่าปกติครับ แต่ถ้าขาดทุนเกิน 10-12 ครั้งถือว่าผิดปกติครับ เพราะเกิดขึ้นได้ยากมาก อาจจะต้องหยุดเทรดเพื่อทบทวนหาสาเหตุครับ ส่วน KZ Trailing หรือระบบ Run Trend นะครับ win rate จะแกว่งอยู่ที่ 30-50% ครับ โดยที่ win rate มากกว่า 20% ขึ้นไปก็มีกำไรแล้วครับ RR จะขึ้นอยู่กับเทรนครับ อยู่ระหว่างที่ 2-10 R ครับ แต่จะมีโอกาสขาดทุน 5-8 ครั้งในบางช่วงนะครับ แต่ถ้าขาดทุนเกิน 12-16 ครั้งต้องกลับมาทบทวนระบบเช่นกันครับ และที่สำคัญครับใน Forex เนี่ยมีปัจจัยไม่แน่นอนสูงครับ เราต้องรู้วิธีจัดการเงินทุนครับ เพราะว่ากฎหมายไม่ได้คุ้มครองคนเทรด Forex ครับ เรา เทรดสมมุติว่าโบรกมันเจ๊งไปเนี่ย เราก็ไม่ได้เงินคืนนะครับ แต่โอกาสเกิดขึ้นไม่สูงครับ แต่ก็มีโอกาสเกิด เพราะฉะนั้นน่ะเราควรจะวางทุนแค่ 5-10% ของเงินทั้งหมดเราก็พอครับ และใช้วิธีถอนหรือเมื่อมีกำไรครับ หรือเติมเข้าไปเมื่อขาดทุน เพราะว่าใน Forex เนี่ยมันจะมี leverage ครับทำให้เราวางเงินน้อยๆแต่เทรดด้วยล็อตสูงๆได้ครับ ไม่ต้องวางเงินเต็มจำนวน โดยเราจะใช้ leverage เท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่เราควรจะจำกัดความเสี่ยงต่อไม้ไม่ให้เกิน 1%ครับ ปลอดภัยที่สุด และเติมเงินให้พอเทรดประมาณ 10 ไม้ครับ เช่นตัดขาดทุน 1%ก็เติมเข้าไป 10%พอครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ผมใช้อยู่นะครับ เราอย่าไปเสี่ยงทุ่มเงินลงไปในการเทรดไม่กี่ไม้ครับ เราควรจะค่อยๆเทรดกำไรสม่ำเสมอจะดีกว่า เน้นโตอย่างยั่งยืนครับ เพราะเรายังต้องเรียนรู้ปัจจัยเสี่ยงในตลาดที่มองไม่เห็นอีกเยอะ การจำกัดความเสี่ยงจะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้อย่างยั่งยืน ใครมีคำถามก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ มาคุยกันได้ หรือถ้าใครต้องการ Playbook ก็ทักมาได้เช่นกัน สำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ